ครับ
สวัสดีครับผมเพชรการะเกด ก.อดิศักดิ์ครับ
ไฟต์ที่เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ก.อดิศักดิ์ครับ
อยู่ที่
อยู่ที่กระบี่
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราตอนนี้
ชลธารเล็กกับเพชรดมทองครับ
เพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อย
น้ำหนักปล่อยๆยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ๆมวยสไตล์อะไรครับ
เดินบู๊ทนทน
วันนี้เลยต้องมาเจอกับไตเติ้ลนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ย
เคยไปแล้ว
เคยเหรอ
ครับ
อ๋อวันนั้นต่อยกันที่
ที่นี่
เป็นไงบ้าง
ชนะ
อ๋อเคยชนะเข้ามาด้วย
ครับ
วันนั้นชนะกันแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียด
อ๋อเบียดกันวันนั้นต่อยเวทกี่กิโล
ยี่สิบห้า
ยี่ห้าวันนี้ต่อยยี่หกวันนี้ต่อยยี่หกเนาะ
ห้า
ก็คือล่าสุดเลยใช่ไหมวันนี้กลับมาให้เขาล้างตา
ครับ
คิดว่าวันนี้เขามาล้างตาเราได้ไหม
อะไร
ย้ำชนะเลย
ครับ
ไม่ให้เกิดเลยนะ
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ขาดสองขีด
ออกมาขาดมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมใจย้ำชัยชนะเนาะ
ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ยี่สิบกว่าครั้ง
น้ำหนัก คุมมากี่กิโลเนี่ยวันนี้
คุมมาสอง
สองโลได้อ่ะคนจังหวัด
ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์เพชรการะเกดด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ